สวัสดี ผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับผม วันนี้พบกันช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ นี่ครับร้านอาหารนะครับผม นี่ครับกับข้าว ตอนพักเที่ยงนะครับผม ซุปขนุนซุปบักมี่นะครับข้าวเหนียว2ห่อนะครับผมกินง่ายๆนะครับผมแล้วเสร็จจากนี้ก็จะไปส่องพระนะครับผมพอดี น้องที่ทำงานครับ ไปเล่นเกมเอาผ้าได้นะครับเล่นเกมเอาผ้ามาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปส่องพระนะครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปส่องพระต่อ ครับผมหลังจากที่ผม ได้รับประทานอาหารกลางวันนะครับผมทานข้าวเสร็จเรียบร้อยอาหารกลางวันครับผมวันนี้ มีวัตถุมงคลพระเครื่องครับผมที่น้องในแผนกนะครับผม เล่นเกมได้นะครับผมไม่รู้เล่นเกมยังไงได้มาเยอะเลยนะครับอันนี้มีแบ่งปันออกไปแล้วบางส่วนนะครับปกติก็จะเยอะกว่านี้ นะครับผม ไปเล่นเกมในตั้งแต่คือได้มาหลายแท้ ปล่อยฟังนะ
อ๋อ ไปเล่นเกมแบบว่าเขาจะมี แต่ละไลฟ์สดเขาจะมี วิธีเรียกลูกค้าเพื่อให้เขาเข้ามาดูอะครับให้คนเพิ่มเยอะขึ้นเขาจะมีแจกก่อนไลฟ์
อ๋อ
เขาให้ช่วยกดแชร์กดหัวใจอย่างเงี้ยครับ
นะ อ๋อ
บางทีก็แบบว่าเขาจะมีคลิปมาทายผลแบบว่าหวยเลขท้ายสองตัวประมาณนี้
อืม
ใครทายถูกเขาก็จะแจกไป
เนาะ แสดงว่า เฝ้าหน้าเพจทุกมือเลยนะ
มันมี หลายเพจ
ไปเพจเลยนะ ครับเดี๋ยวไม่พูดเยอะนะครับผมนี่ครับเล่นเกมเดี๋ยวมาดูนะครับแต่ละองค์ถ้าใครสนใจก็สามารถ ไม่ปล่อยไว้นะ
บ่อย
ปล่อยครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูแต่ละองค์ครับผมใช้เวลา ให้ กระชับที่สุดนะครับผมเวลากระชับที่สุดเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับผม ครับวันนี้ ช่วงเวลาพักเที่ยงไม่มีแดดครับลมดีมากเลยนะครับลมดี ครับไม่ร้อนนะครับ ส่วนมาก โอ้ ผมเห็นแต่ หลวงพ่อพัฒน์ เนี่ยมีแต่พระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับผม ก็มี พระปิดตาที่ออกวัดถ้ำสิงโตทองก็มีนะครับ ครับนี่ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับอินทสุวรรณโนนะครับเป็นพระรุ่นใหม่นะ ออกวัดถ้ำสิงโตทองรุ่นเจริญพรนี่ครับ ทีมงานเด็กทำพระ สร้าง168เหรียญลงยาเขียว อันนี้พระฟรีใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ นี่มีพิธีปลุกเสกกี่เวลากี่ รู้ไหม
อืมจำไม่ได้เหมือนกัน
เหรอ
แต่เพิ่งออกไปเนี่ย
อ๋อ ครับก็สวยนะครับผม ใครที่ชอบสนใจพระใหม่ก็ สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมของน้องบาสนะครับ ราคาไม่แพงนะหลักร้อยใช่ไหม
ใช่
ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าที่ ไปเล่นเกมได้ผ้ามาเยอะขนาดนี้ก็เลยเอามาให้ผู้ชมได้ชมอันนี้ก็เป็น รูปหล่อร้อยองค์นะหลวงปู่จือนะผม เนี่ยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่จือพันธมุตโตนะครับปี2556ปี2565นะครับผมจังหวัดชัยภูมินะท่านเป็นพระสุปฏิปันโนนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะผมนี่ เจ้าคุณจือ ยังไม่ได้แกะซีลนะฮะ ใต้ฐานก็จะมีเลข343นะผมแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับ343แล้วมีตอกโค้ด เป็นเนื้อทองแดงสวยครับ รุ่นรูปเหมือนปั๊มรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปู่จือ มีเยอะนะครับผม มีเยอะมาก หลวงพ่อพัฒน์ก็ส่วนมากเป็นหลวงพ่อพัฒน์ รุ่นรวย มหาเฮง ปี2563นะครับ2563นี่ก็เจริญพร อ๋อนี่หลวงพ่อเสน่ห์ นี่ครับหลวงพ่อเสน่ห์อยู่พระเกจิอาจารย์จังหวัดอุทัยธานีนะผม นี่ทันท่านไหมเนี่ย เจริญพรบนรุ่นนี้สวยนะ วัดพันศรี2564ที่ระลึกอายุครบรอบ7รอบนะครับ วัดพันศรี เป็นเนื้อทองแดงลงยานะผมหลวงพ่อเสน่ห์สวย รุ่นเจริญพรหลวงพ่อเสน่ห์ นี่ก็เป็นหลวงพ่อพัดรุ่นไหนแนะนำนะรุ่นไหนที่ว่าแบบ เขา สะสมกันนะ
อืม นี่แหละรุ่นนี้ใหม่ๆ
รุ่นรวยทุนนะ
อืม
อ๋อ
นี่แหละ
นี่หลวงพ่อพัด
กำลัง
รุ่น101 ปีปี2565รุ่นมหาพุทธคุณ เนื้ออังกรังก้าซาตินหลังยัน มีพระหลวงพ่อพัดมาเยอะนะครับผมเยอะมาก เดี๋ยวดูไป เร็วๆเลยครับ มีรวยดังใจ100 ปี101 ปี ต้องบอกว่าน้องเขาเล่นเกมได้นะผมรุ่นนี้สวยนะครับผมเกมได้
อันนี้เนี่ยเลขสวยมาก
อ๋อ หลวงพ่อพัดนะผมนี่ หลังไก่นะผม รวยดั่งใจนะรุ่นรวยดั่งใจ นี่เป็นพระปิดตา กดนี่หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนปี65ออกวัด ถ้ำสิงโตทองนะผมพิมพ์ ทีมพี่เสือสร้าง อ๋อนี่เป็นพระปิดตา หมายเลข อ๋อหมายเลขดีเลยนะครับ168นะผมนี่
รวยทางเดียวหายาก
รุ่น พระปิดตาบทนี้ครับ
แต่อันนี้เช่ามา
เอานี่เช่าใช่ไหม เท่าไหร่เลย
ผมเช่ามา400
เอาเช่ามา400นะ หมายเลข168นะครับสวยนะผม เป็นหมายเลขเหมือนว่าเป็นหมายเลขนำโชคนะ นี่พระเพิ่งออกใหม่ เป็นพระปลุกเสก จากไหนนะนี่ ใครท่านใดปลุกเสกบ้างอะ
ผมไม่แน่ใจ
นะ
น่าจะมีหลวงพ่อดำเนี่ยเป็นคนปลูก
อ๋อ รุ่นนี้ก็สวยนะผมหลวงพ่อพัด อ๋อ โอ้ยรุ่น รวยชนะจน ชอบผงหน้าใหญ่นี่ส่วนมากเป็นพระที่ ไม่ใช่ออกจากวัด คือออกจากวัดไม่ได้สร้างใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่วัดสร้างเป็นทีมงาน
เป็นทีมงานสร้างนะครับทีมงานที่ศรัทธานะฮะ
วัดก็น้อยครับวัดสร้างน้อยมาก
มีเยอะนะครับผม รุ่นเป็นสมณศักดิ์รุ่นนี้ เหมือนวัดสร้างไหมรุ่นเนี้ย
ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
แต่นิยม
เป็นสมณศักดิ์ครับ
ถ้าเนื้อบนๆหน่อยก็แพงนะ
นี่น่าจะเป็นนัมเบอร์1นะหลวงพ่อพัฒน์ รุ่นเรือนสมณศักดิ์ อ๋อวันนี้ครับลมเย็นลมดีมากเลยนะผมไม่มีแดดนะครับผมเวลาพักเที่ยง จะไปเร็วๆเลยนะครับ
น่าจะนี่หรือเปล่าวัดสร้าง กฐิน65ถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อนี่กฐิน65หลวงพ่อพัฒน์ รุ่งเรืองนะครับผม อ๋อ วัดห้วยด้วน ส่วนมากก็จะเป็นปี65เนี่ยครับผมที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเปิดราคาเปิดแพงไหม
ไม่แพงครับ
ไม่แพงนะ หลักร้อยต้นๆนะ ตรงนี้ก็สวยนะครับผม รวยหมื่นล้านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ทองแดงลมดำนะหน้ากาก ทอง
ลงทิป
ทองทิพย์ สวยนะครับผม นี่กี่ปีเนี่ยโอ้ เล่นแสดงว่าเล่นทุกเดือนนะ ที่มีเยอะขนาดนี้
ใช่ครับตอน นั้น ว่างงานพอดีครับ
อ๋อว่างงานเนี่ย
ประมาณ2-3 เดือน
น่าสนใจว่า
ผมได้เยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้พี่ไป survey ดูใหม่นะ
<laughs> ปิดตาปลดหนี้อันนี้ปิดตาจัมโบ้ จัมโบ้อ๋อนี่เป็นเนื้อโลหะ
ซาตินแดง
ซาติน อ๋อ
มีกระดิ่งข้างในนะ
กระดิ่งด้วย
ใช่เขย่ามีเสียงกระดิ่ง
อืมครับ ถ้าเป็นเนื้อผงน่าสนใจนะ มันเป็นเนื้อโลหะ
นะผมก็มีผงเรืองแสงอ่ะ
พุทธศิลป์ทำสิงโตทอง
นี่อันนี้เป็นแสง นี่เรืองแสงนะเนี่ยข้างใน
อ๋อนี่เป็นเนื้อผงนะครับผม หาลาบหมดนี่ ผ้าใหม่ เยอะ นี่เหรอ
เนื้อใบลานเรืองแสง
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นชุดแถมยกลังแบบว่า คนที่ซื้
ตาจัมโบ้หลังเต่าหลวงพ่อพัดร้อย
อมา
รุ่นรวยรวย101 ปีนะฮะ ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกนะครับ ไปดูหน้ากล่องนะรุ่นไหนแบบ อันนี้ สร้าง100 องค์ กุโตะ บรรดาทรัพย์อันนี้ก็หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม โอ้เยอะเยอะเยอะ รุ่นสิงห์มหาลาภเรียนสิงห์มหาลาภปี64ดูรุ่นนี้ รุ่น5แชะ90 ปีหลวงพ่อเสน่ห์อ๋อน้องมีหลวงพ่อเสน่ห์ครับเดี๋ยวเจอเหรียญหนึ่งแล้วนี่เหรียญที่สอง หลวงพ่อเสน่ห์ เหรียญนี้สวยนะครับผม อันนี้50นี่คืออะไรเนี่ย
น่าจะเป็นรายการ
อ๋อการที่ 50ผ้าส่วนมากยังไม่ได้แกะออกจากซีลนะครับผม
ที่ 50
พ่อเสน่ห์รุ่นนี้สวยนะครับผมสวย ซับกังวาน มี ไอ้ไข่เจดีย์วัด ไอ้ไข่เด็กวัด หลวงพ่อพัด นี่ก็หลวงพ่อรวยพ่อรวยจะเป็นรุ่นใหม่เนาะ ออกวัดอะไรเนี่ย พ่อรวย วัดจิกเหรอ อำเภอภาชีอยุธยาปี65เป็นรุ่นใหม่นะครับผม เหรียญจริงสวยเลยครับผม นี่ก็เป็นหลวงพ่อพัด เจ้าคุณพัดหลวงพ่อพัดนะครับผม สารพัดดีชนะจน โอ้หลวงพ่อพัดเยอะมาก เป็นช่วงที่อยู่ห้องไม่ได้ทำอะไรก็เล่นเกมเอาพระนะ <laughs> รุ่นนี้สวยนะครับผม สวย อันนี้รุ่นสารพัดดีชนะจนนะฮะสารพัดดีชนะจนปี65นะครับ อันนี้หลวงพ่อพัฒน์ เทพประธานพรอันนี้เป็นทรง จำปีเอาหาย เหรียญหาย
ข้างล่างนะ
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่างนะครับผม สวย ซับ ไอ้หลวงพ่อรวยอันนี้รุ่นนี้สร้างเยอะนะครับเป็น น่าจะหลายน่าจะเป็นแสนองค์นะฮะเหรียญรุ่นนี้ แต่มีของปลอมนะครับรุ่นนี้ ปี2560น่าจะเป็นรุ่นสุดท้าย ของหลวงพ่อหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผม รุ่นนี้สร้างเยอะ ก็ผมก็ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะครับผมวันนี้พระเยอะมากเลยนะครับก็ขอ ฝากติดตามช่องสไตล์คนภูธรนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ